ไข่เจียวอีกแล้ว
ฟินฟิน
น่าจะมีผู้ชายอยู่ด้วย
นี่คือที่เราจะกินข้าวแล้วก็จะชมวิว สวัสดีกับอีกวันหนึ่งที่ Khao Sok นะคะ เราอยู่ในบริเวณที่เป็นจุดชมวิวของ Khao Sok นะคะ บริเวณหน้าทางเข้าอุทยานนะคะ สถานที่ที่อยู่นี้เรียกว่าแคมป์ลุงเหน่งนะคะ หรือแคมป์ตาเหน่งนั่นเองนะคะ ที่นี่ก็มีบริการตั้งแคมป์ตั้งค่ายด้วยนะคะ ถ้าใครมีโปรแกรมอยากจะเที่ยวแบบแคมปิ้งนะคะ ก็ติดต่อที่แคมปิ้งตาเหน่งหรือว่าแคมปิ้งลุงเหน่งได้เลย นี่สั่งอาหารง่ายๆมาอีกแล้วง่ายๆแต่ว่ารสชาติรสชาติไม่ธรรมดา อาหารง่ายๆแต่ว่ารสชาติไม่ธรรมดา ไข่เจียว
ไข่เจียวอีกแล้ว
แล้วก็ผัดผักรวมกุ้ง
ผักรวมกุ้ง
จะกินวิวแบบนี้ ฟินฟินชิวๆ บ่ายนี้นั่งกินข้าวอยู่หลักล้านนะคะ อาหารวันนี้ก็ธรรมดาธรรมดาค่ะ กะเพรากุ้งสับไข่ดาว แล้วก็มี ต้มจืดเต้าหู้หมูสับนะคะ ส่วนที่บอกว่าวิวหลักล้านยังไง เดี๋ยวดูค่ะ ค่ะ หลักล้านไหมล่ะ อาหารก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ เป็นกับเนี่ยก็แค่ เจ็ดสิบแปดสิบกว่าบาทนะคะ จริงๆวิวระดับเนี้ยจะเอาเป็นร้อยก็ได้นะคะ ส่วนกะเพราจานเนี้ย รวมไข่ดาว หกสิบบาท กินแบบหิวมาก ไม่ใช่แค่หิวนะ กะเพราเขาอร่อยมากด้วย ไข่ดาวเนี่ยไม่ต้องสั่งเลยว่าชอบแบบไหน แกทอดมาให้แบบ สไตล์เราชอบเลยอ่ะ ก็คือ ไข่ขาวกรอบแต่ไข่แดงเป็นวุ้นอ่ะ อร่อยมาก อาหารอร่อยวิวก็ดี ดีดี ไม่ดีอย่างเดียวอ่ะ
ไม่เอาผู้ชายมาด้วย <laughs> น่าจะมีผู้ชายอยู่ด้วย
ดีจัง ก็ไม่รู้สึกเสียเที่ยวนะ ไม่รู้สึกเสียดายนะคะ ที่ตัดสินใจมานะคะ Khao Sok อุทยาน Khao Sok ที่นี่ค่ะ